พี่ๆเป็นกลุ่มแรกเลยนะครับ ที่ได้เข้ามาสัมผัสตัวรถตัดอ้อยของคูโบต้านะครับ ซึ่งเป็นรถตัดอ้อยที่เราใช้เวลาในการพัฒนาหลายปีเลยนะครับ ทั้งลงพื้นที่จริง ๆนะครับ ไปคุยกับทางเจ้าหน้าที่ของโรงงานน้ำตาลเองด้วยนะครับผมแล้วก็ไปหาปัญหาจริง ๆ ที่เกษตรกรไทยชาวไร่อ้อยเนี่ยใบมีดของเรานะครับ ก็จะมีระบบตัวพัดลมก็สามารถที่จะปรับระดับความแรงได้นะครับ โดยที่ระดับความแรงสามารถปรับได้จากห้องควบคุมเลย ตามความต้องการของเกษตรกรนะครับผมตัวอ้อยนะครับที่เราได้เนี่ยจะได้อยู่ที่ขนาดท่อนพันธุ์ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ ซึ่งช่วยอะไร การที่เราได้ท่อนพันธุ์อยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเซนติเมตรเวลาที่เอาอ้อยใส่ในในรถบรรทุกนะครับ หรือในรถกระเช้ามันจะได้น้ำหนักเพิ่มมากขึ้นนะครับผมอ่าเพราะว่าพื้นที่การใส่อ้อยมีมากขึ้นนะครับ
ตาที่เลียวระยิ้ม ดังนาพระราม ดูดีน้องนางคนงาม เมื่อเห็นเมื่อยามช่วยเอ่ยวาจา อกเอวบางล่างเกี่ยวภาษา